โอ้มดแดงกัด <laughs> สวัสดีครับ อ่า ผมวิเศษถนัดตอกนะครับถนัดปอก สวัสดี เอฟ ซี ทั้งไทยและต่างประเทศนะครับผม วันนี้จะพามาอ่ะแหย่ไข่มดแดงครับ อ่า วิถีอีสานบ้านเฮาครับ สมัยแต่พ่อแต่แม่ครับ ต้นบักใหญ่มื้อนี้มื้อนี้ก็แหย่มาแล้วล่ะครับสองสามหั่ง <laughs> ได้บักหลายหนึ่งเดี๋ยวเราจะจะแหย่เฮ็ดคลิปครับวันนี้ ในฤดูกาลไข่มดแดงกำลังตรงครับกำลังเป็นไอ้ช่วงมกราหน้าร้อนแห้งแห้งสีโต้งแห้งกว่านี้ครับ ขึ้นกกโกกกว่า ไปหาแหย่ไข่มดแดงนี่ผลงานครับ สุดยอดฮะโอ้ลืมดูลืมดูว่าตอนนี้กำลังตรงกับหั่งนี่มาเริ่มเริ่มแย่ครับมดแดงครับภาคแย่ครับมดแดงต้นนี้มีสิบหั่งครับหั่งหน่อยหั่งใหญ่ลืมแง่ไว้หั่งนี่ลืมเห็นผ่านไปแล้วสามหั่ง ไว้แล้วไว้แล้วพอแล้วบ่พามาแย่ไข่มดแดงครับนี่ต้นมะม่วงครับต้นมะม่วงประมาณสิบหั่งครับหั่งหน่อยใหญ่เมื่อแง่ครับโอ้เมื่อแง่ไข่มดแดงครับ <laughs> หมวกสีฟ้าเออตรงคักไว้เห็นไกลๆหั่งหั่งนิดหน่อยเองเนาะบ่ได้บักลายนี่ครับหั่งกัดตีนกัดมีแต่มดแดงครับ พอละพอละเอาลงมา มันเบิดห้างกับตัวแง่นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้สิบกว่าห้าง
โอ้ยเขาอันนี้
โอ้ยห้างกันบ่ทันเห็นนั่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 น
นี่วะ
ว่ามีมือ
นี่บ่ต้อง
นี่เออนั่นน่ะเออ
นี่ เอานี่ก่อนเฮ็ดแล้วบ่นี่
เออยังยัง เอาแต่ห้างใหญ่ๆมาบ่คิดว่าห้างน้อยๆที่มี โอ้พูดล่ะแตก พอพอ
หมดแล้ว
พอพอพอ
เอา
พอแล้วพอแล้ว
แม่ใครเอา จุ่มนี่นะ
เฮ้ย พอแล้วพอแล้วครับ
เอา
เต็มคาราเบล แย่ไข่มดแดงครับผม อาหารตามฤดูกาลครับ ว้าได้ผักหลายนะครับ ต้นหนึ่งครับแต่ว่าสิบกว่าห้าง ก็ห่วงครับ เดือนมกราครับบ่ถึงฤดูกาลมันแต่ฤดูกาลมันนี่หน้าร้อนครับ มีนาเมษาอยู่ตรงครับ อันนี้ก็ถือว่าตรงอยู่ครับแพงได้ครับ ของ สูงครับ หันจันสูงครับตัวแพง สำนีมัน ร้อยหัวพูนครับไปขาย ไปขายกัน สำนี้ก็ สามสิบบาทนะครับกองส สามสิบสี่สิบอันนี้จะเป็นร้อยก็ไปขายตลาดครับตามตลาด สุดยอดอาหารชั้นสูง ไข่มดแดง อ้าว ทิ้งเลย โอ้ยเดี๋ยว อันนี้ประมาณ สี่ห้างนิดหน่อยครับ เนี่ยแล้วก็เอามาใส่ถาดจังสีนะครับ ให้มันไตออกใส่ถาด ใส่แป้งอันนี้ไม่มีแป้งครับ ให้มันไตออก ตุงได้ครับตุงได้ หาห้าง หาห้าง หน่อย แต่ว่าต้นเดียว นี่แหละ เคาะมันออกครับมัน นี่เดี๋ยวมันก็ห่อนมันก็สิไตออก โอ้ตรงไร ขนาดถึง หนาห่อนเต็มที่เลย ต้น ม่วงครับต้นม่วง หลายปีเลยละ หลายห้าง นี่ก็ปันน่ะ ไข่มดแดง สุดยอด <laughs> เรียบร้อยแล้วครับจบคลิปครับ ง่ายเบิ่งกันเลยครับไข่มดแดง เบอร์มกราเลยครับ ติดตามชมอ่ะ วิเศษถนัดปอกด้วยนะครับผมจบคลิปเด้อแง่ให้เบิ่งได้ไงเบื่อ ได้หลายขนาดไหน ออกไปเลย ไม่ได้ตรงๆ ตอนนั้น หน้าฮ้อนมันสิตรงกว่านี้อีกเดือนสองเดือน
หมดเป็นยางไปไว้
โอเคครับจบคลิปครับผม ไปมาเบิ่งนะครับ ค่ะไงมดแดงก็ไปแง่หนา ตามฤดูกาลเลยครับเมื่อไข่มดแดงนี่มันจังสิตรงได้หากินได้เป็นน้อย หน้าฝนบ่เป็นจังซี่เด้ครับเปียแดดเปียกได้ครับหน่วยมัน ไข่ ต้องตามฤดูกาลไข่มดแดงถึงจะได้กินดี ครับลาไปก่อนครับผม ติดตามคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดที่กดไลค์ครับผมจบแค่นี้นะครับผม